มะม่วง <laughs> ไม่มีความเหลือเลยหมักม่วงฉัน ต้นทุเรียนก็ตาย ดับอนาถ โอ้ย ไม่รู้จะพูดแบบไหนหมักม่วงฉัน ดู ร่วงอีกแล้ว คงจะไม่ร่วงแล้วมั้งคะ <laughs> คงมันจะหมดต้นต้นแล้วมั้ง ดูดิ ตกก็ ไม่ค่อยแรงค่ะ ดู ดูมะม่วงแอปเปิลก่อน อืม ไม่เท่าไหร่ อันนี้ร่วงร่วงคาในถุง ดูปีนี้ เนี่ย ดู เออ พี่ๆต้นละมุดส้ม หนอนเจาะไหมหนอนเจาะแล้วก็ต้นผักหวานก็หนอนเจาะเป็นหนอนตัวเดียวกันแน่เลยอ่ะเนี่ย เนี่ยแล้วทีนี้กำลังหูยนี่ลูกมันแบบ อย่างไอ้นี่เลยนะ เดี๋ยวจะไป search ดูว่าวิธีแบบว่าเอาน้ำยามาล้างไอ้เอาน้ำยาไอ้ตัวไหนอะมัน ซันไลต์หรือเปล่า เนี่ยมันกำลังจะแบบ ออกดอกอะ เดี๋ยวไปดูลิ้นจี่ก่อน แสดงว่า ไม่ลงลึกเท่าไหร่ค่ะ เฮ้ย ดู เนี่ย ไม่ลึกเท่าไหร่ เออยังไอ้นี่อยู่ ดู โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูแต่ต้นไม้ ก็ กราบขอบพระคุณนะคะมีพี่ท่านหนึ่งเนาะ ทักมาอยากได้บ๊วย อืมก็บอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส้มจะใส่บาตรให้นะคะเนาะบ๊วยสี่ถุงบ๊วยสี่ถุง ใส่ วัดป่าภูไม้ฮาว สองวัดบ้านหนึ่งแล้วก็ภูหลวงหนึ่งนะคะก็กราบขอบพระคุณ นะคะเนาะก็ไม่รู้จะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส้มจะ พยายามตื่นให้ทันนะคะเพราะเมื่อเช้านี้ส้มก็ไม่ได้ใส่บาตรอืม โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ